หนุ่มที่อ้อนเก่งมากค่ะ
真的，你好会撒娇哦。
เขาก็ถามถึงงานอาชีพของจูนะคะ แล้วจูก็บอกจูเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างนี้ เกี่ยวกับด้านแบบว่าบันเทิง ซึ่งเขาก็แบบตกใจเฮ้ยอย่าบอกนะเอ้ย สวัสดีค่ะกลับมาเราช่องจูนี่จอมแก่น คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป react คลิปเก่าๆของจูค่ะ คือจริงๆเนี่ยมีคนขอมาเยอะมากนะคะว่าอยากให้จูทำคลิปสุ่มคุยกับโอปป้านะคะ ซึ่งคอนเทนต์นี้นะคะจูก็ทำมาได้ประมาณ เก้า อี พี นะคะ แล้วจูก็ไม่ได้ทำหลายคนก็คือติดใจอยากดูจูทำคอนเทนต์นี้นะคะ แต่แบบว่าสปอนเขาไม่ยอมจ้างต่อนะคะทุกคน ก็ยังไงนะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มดูคลิปแรกของจูที่จูทำคลิปสุ่มคุยนะคะ มาละ <laughs> ตื่นเต้นนะมาดูคลิปเก่าตัวเองอะมาเริ่มดูกันเลยดีกว่า
ฮัลโหล อันนี้ใครหรอ อะไรนะ
ผมเจมส์ครับ
เจมส์หรอพี่อายุเท่าไหร่หรอ
อายุยี่สิบห้าครับ
อายุยี่สิบห้าหรออ้าวแก่จังเลย ไม่ต้องบอกพี่นะว่าแอบเล่นโทรศัพท์อะพี่สาว พี่สาวดุมากเลย
อ๋อเอาแล้วของตัวเองไม่มีเหรอของตัวเองอ่ะ
อ่ะแม่แม่ไม่ให้เล่นโทรศัพท์
อ๋อยังไม่โตพอใช่ไหม
อี พี ที่สองจูขอบอกเลยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยดู อี พี สองนะคะ ไปดูได้นะคะ คลิปนี้จูบอกเลยว่าจูอ่อยแบบสุดๆนะคะ อ่อยแบบสุดโต่งนะคะ ทั้งเสียงทั้งชุดทั้งทุกอย่างจูคือตอนนั้นมาในธีมที่แบบว่าตั้งใจอ่อยอะแบบอ่อยสุดๆนะคะ
你好，你是台湾的呀？
对啊，那你
我是泰国的。那你会一些泰语吗？
不会。
不会哦。那我教你。 <laughs> 你听说过水晶晶吗？
水晶晶，
对，就是水晶晶，水晶晶的意思就是很漂亮。
水晶晶。
对，哎呦，谢谢称赞我了。
เราไม่ได้ คลิปนี้คลิปนี้เหมือนจูทั้งพูดจีนทั้งพูดเกาหลีพูดญี่ปุ่นนะคะ โอ้โหมาหลายภาษาเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อต้นครับ
เจ้ามามากเลย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อต้นครับ
ค่ะ
ชื่อต้นเหรอคะ
ครับผม
เอาชื่อจูนี่นะ J U N Y
J U N Y เฮ้ยจำไม่ได้แล้วว่าเคยเคยคุยอย่างนี้กับคนอื่นด้วยหรอเฮ้ยน่าตบมากแม่
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้มาเที่ยวที่จีนนะคะ เพิ่งจะบินตรงมาจากชิคาโก
ชิคาโก
哦，你在日本哦。
นี่นี่เขาสอนจูพูดญี่ปุ่นเว้ย
おはよう。<laughs> 那那现在应该说什么呢？こんにちは、ジュニさん。哦，はい、はい。 <laughs>
น่ารัก โอเคไม่ spoil เยอะละใครที่อยากจะไปดูจูแบบว่าฝึกภาษาจีนกับหนุ่มจีนคนนี้นะคะ คนก็สามารถไปดูคลิปสุ่มคุยกับโอป้า อี พี ที่สามนะคะทุกคน อี พี สี่นะคะทุกคนก็คือเป็น อี พี ที่จูเจอหนุ่มคนนี้นะคะ หนุ่มที่อ้อนเก่งมากค่ะ
哦，你声音真可爱。
你的声音也很可爱。
你几岁了？
我二十二岁。
好想谈恋爱啊！中国的小姐姐都长得好。
你几岁了呀？你二十岁吗？
我没二十岁啊！
<laughs> 你
高盖这么老。
喜欢比你大的吗？
喜欢。
真的？你好会撒娇哦。
哦。
หยุดหยุดพอพอไม่ไหวไม่ไหวโห อี พี ที่ห้าครั้งนี้จูมาแบบว่าสุ่มคุยภาษาอังกฤษนะคะ แบบที่ทุกคนดูไปไม่งั้นมันจะแปลว่าพูดภาษาจีนซะส่วนใหญ่ แล้วก็ภาษาไทยปะปนกันไปนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ก็คือแบบเราเน้นอังกฤษนะคะ
Hi.
Hi. Hi.
Hi.
Here. Your name is Juny.
Yeah, my name is Juny.
Oh, where are you from?
I'm from somewhere on earth. No, sorry, I'm from Thailand.
Oh, Thailand.
ไทย แลนด์
Yeah, where are you from?
สวัสดีค่ะ I'm from Korea.
สวัสดี ค่ะ Korea. 안녕하세요.
Oh, ไม่มีตังค่ะ
<laughs> Like, where did you learn this?
You, you know Lisa? That is the uh, ไม่มีตังค่ะ
ไม่มีตังค่ะ ไม่มีตังค่ะ ไม่มีตังค่ะ
ไม่มีตัง ค่ะ
Do you know the meaning?
No money.
Oh, cool.
ลาลิสลามิลาลิสลามิก็คนนี้นะคะเขาเป็นคนเกาหลีแล้วคือเขาก็แบบลองพูดภาษาไทยเขาพูดรัวภาษาไทยใส่จูนะคะ แล้วเขาก็เรียนมาจากการที่แบบรู้จักลิซ่านะคะน่าติดตามลิซ่าผ่านรายการวาไรตี้อะไรเงี้ยก็เลยเรียนรู้ภาษาไทยนิดๆหน่อยๆไปนะคะ น่ารักมาก อ๋อเมื่อกี้คือ อี พี ที่หกอันนี้ อี พี ที่ห้าขอโทษจ้ะผิดคิว
我是仙女下凡， <laughs> 没有，开玩笑。
哎，你口音有点重啊。
口口音有点重。
呃，怎么说啊？就是呃，有点乡土味的感觉。
怎么会土味了呢？
这是你本来的声音吗？
<laughs> 对啊，怎么怎么了？我本来的声音很土吗？
不是啊，是有有腔调感很重，腔调感，对。
哦哦。
คลิปนี้คือแบบว่าคุยแบบเป็นกันเองมากนะคะ จนอีกฝ่ายเขาเขาแบบหาว่าสำเนียงจูเนอร์นะคะแต่เราจะไม่ spoil มากกว่านี้แล้วใครที่สนใจก็ไปดูคลิปนี้ได้นะคะ คลิปนี้ตลกมากตรงที่หนุ่มคนนี้เนี่ยเขาไม่รู้ว่าจูเป็นยูทูบเบอร์นะคะแล้วแบบคุยไปเรื่อยๆนะคะเขาก็ถามถึงงานอาชีพของจูนะคะแล้วจูก็บอกจูเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างนี้เกี่ยวกับด้านแบบว่าบันเทิง ซึ่งเขาก็แบบตกใจเฮ้ยอย่าบอกนะเอ้ยจูก็เลยเบรกเขาไว้ก่อนไม่ใช่ไม่ใช่แบบที่เธอคิดไว้เราคือเป็นแบบว่าเกี่ยวกับทำด้าน media เราเป็นแบบยูทูบเบอร์อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ตกใจนะคะ ซึ่งใครอยากจะไปดูแบบ react เขานะคะ ว่าหลังจากที่เขารู้ว่าจูแบบมีสี่แสน sub เป็นยังไงก็ไปดูได้นะคะใน อี พี ที่ห้านะคะทุกคนไปดูได้นะคะ แต่ดู อี พี ที่เจ็ดพัมพัมตั้งแต่ที่ทำคลิปสุ่มคุยนะคะจูรู้สึก อี พี ที่เจ็ดอะจูแบบว่าใส่สุดที่สุดนะคะ เพราะว่าในคลิปเนี้ยจูร้องเพลงค่ะ
我疯狂的会。
เออ แค่วัน
我疯狂的会。
好像好像机器人在讲话。
我说话有一些口音，所以可能不太正常。
那你可能，你一定是你一定是透过一些电子的东西才会变的。是还是你是男孩子，然后你把它变女孩子的声音？
我不是，那你要不要听我唱首歌嘛？ <coughs> 你紧紧一个吻，我不管的回忆， I really
Dance tonight <laughs> มาเรามาต่อ อี พี ที่แปดนะคะ ซึ่ง อี พี นี้เนี่ย ทุกคนจำ อี พี ที่สี่ได้ไหมคะ ที่จูไปเจอกับหนุ่มขี้อ้อนเอ้ย อี พี ที่สี่หรือ อี พี ที่สามวะจำไม่ได้ละช่างแม่ง จูกลับมาเจอหนุ่มขี้อ้อนเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะคะ แบบโอ้โหพรหมลิขิตชัดๆค่ะทุกคน
听得像，好像我以前有跟你聊天过，
嗯，是吗？
你还记得我吗？
不记得吧？那可能是上辈子我们还是情侣的时候，是不是？我说啊不不，
啊，抱抱，你要抱抱？你是说你要抱抱吗？
你你跟我说啊爸爸，
啊，抱抱，
啊爸啊爸，
啊抱啊抱，
你可爱耶，
你也很可爱呢。哼。
比较可爱哦。
เอาปอปอ รู้ละจูจับจุดไปละ คือถ้าสมมติอยากเป็นคนที่อ้อนเป็นนะคะ ต้องทำเสียงนี้แบบ ฮู ฮูเอาปอเอาปอ ไปดูอีกดู อี พี ที่เก้าเฮ้ย อี พี สุดท้ายแล้วทุกคน
ฮัลโหล นี่ใช่พี่แบงค์หรือเปล่าคะ
แบงค์ไหนครับ
แบงค์ที่เตะฟุตบอลล่ะค่ะ
เหมือนนนปั่นเลยเนี่ย
พี่อายุเท่าเท่าไหร่เหรอคะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เออยี่ยี่สิบเอ็ดพี่แก่จังเลยค่ะ
ไปว่าเขาแก่อีกแล้ว
เท่าไหร่ครับเนี่ย
หนูว่าพี่สาวหนูก็ยังไม่มีแฟน แล้วเมื่อไหร่พี่จะมีแฟนคะ
ไปเสือกเรื่องชาวบ้านอีก
บอลเป็นหรือเปล่าคะ
เตะบอลไม่เป็นครับแต่เตะคนได้
พอม
หนูก็เตะคนได้เหมือนกัน หนูเตะพี่สาวทุกวันเลยค่ะ
เอาโหดจังอะ
ก็ทุกคนคลิปวันนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะคะ ซึ่งจูก็กลับมาดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เออคอนเทนต์สุ่มคุยเนี่ย รู้สึกถึงความแบบยังไงอะเหมือนว่าตัวเองผ่านอะไรมาเยอะเนาะ เพราะว่าใน อี พี แรกๆอะจูรู้สึกได้เลยว่าตอนนั้นจูยังแบบว่าเลิ่กลั่กมากๆนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องจูนี่จอมแก่นด้วยนะคะผมแล้วก็พบกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย